พี่คิงนะครับ TheBatKong ก็อันนี้คือ Guardian Shield นะครับ มันเป็นโล่อะแบบ โล่แบบ เนี่ย เป็นกรอบแบบป้องกันเนี่ย เป็นแบบ มันก็แบบ จะพูดยังไงดี มันก็ ดีนะ แต่แบบ มันก็สล็อตเนี่ย แล้วก็เก็บ เนี่ยมาเนี่ย มันเป็นยังไง มันเป็นแบบ มันเอาไว้ป้องกันได้นะแบบแบบ แต่มันก็ ยังไงอะ มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มันสู้อันก่อนอันเก่าไม่ได้ใช่ไหมเป็นเหมือนแบบเป็นบาเรีย เป็นแบบเป็นโดมไม่ใหญ่อะ อันนี้แบบมันก็เป็นแบบ เป็นแบบเหมือนเราแบบ ถือโล่ ถือโล่แบบ โล่ป้องกันเอาไว้อย่างเงี้ย มันก็เอาขว้างได้เนี่ย เวลาเราทำอะไรอย่างเงี้ย มันก็กันให้ แต่ถ้าเกิดเราโดนอีกทีมเข้ามา แล้วก็ยิงเราได้นะ หรือข้างๆเนี่ยก็ยิงโดนเราได้ มันกันแค่ข้างหน้าข้างเนี้ย ก็โอเคนะครับสำหรับ ไอเทมของนี้ Guardian Shield โอเคครับ